สวัสดีครับวันนี้ The Inspire Channel ขอนำเสนอข้อคิดและแรงบันดาลใจจากเรื่องของชองโดมินิกโบวีเขาเป็นอัมพาตทั้งตัวแต่สามารถกระพริบตาเขียนหนังสือได้ โบวีคือบรรณาธิการบริหารนิตยสารเอลประเทศฝรั่งเศสครับ ชีวิตของเขาเพียบพร้อมทั้งหน้าที่การงานใช้ชีวิตเปี่ยมรสนิยมเป็นคนคลั่งไคล้หนังสือแถมยังคุยเก่งมีเสน่ห์ฉลาดเต็มไปด้วยอารมณ์ขันแต่แล้วเหตุไม่คาดคิดก็พลิกชีวิตเขาไปตลอดกาลครับเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปี 1995 ระหว่างที่โบวี่ขับรถคันงามสายตาของเขาก็เริ่มพร่ามัว เหงื่อแตกพลั่กเห็นรถที่สวนมาเป็นภาพซ้อนจนเขาต้องหักพวงมาลัยเพื่อพารถจอดริมทางก่อนโซซัดโซเซลงจากรถเพื่อไปนอนพักที่เบาะหลังจังหวะดีที่บ้านน้องสะใภ้ของโบวี่ไม่ไกลจากตรงนั้นครับเธอจึงรีบพาเขาส่งโรงพยาบาล ข่าวร้ายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นก็คือโบวี่เส้นเลือดในสมองแตก อยู่ในขีดอันตรายราว 20 วันเมื่อฟื้นขึ้นมาโบวี่วัย 43 ปีก็เป็นอัมพาตทั้งตัวครับ แต่ในกรณีของเขาคือเขายังสามารถขยับศีรษะได้ประมาณ 90 องศาร่างกายของเขาผ่ายผอมน้ำหนักลดฮวบลงไป 30 กิโลกรัมภายใน 2 สัปดาห์ จากชายหนุ่มผู้รุ่มรวยบทสนทนาและหลงใหลในการออกเดินทางท่องโลกกว้าง โบวี่กลับต้องมาใช้ชีวิตอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลริมทะเลสาบทางเหนือของฝรั่งเศส กิจวัตรประจำวันของโบวี่คือการดูโทรทัศน์ในห้องมีนักกายภาพบำบัดมาทดสอบว่าเขาจะมีปฏิกิริยาตอบสนองหรือไม่ หรือก็มาช่วยให้เขาลองใช้รหัสสื่อสารเช่นการกระพริบตา1ครั้งหมายถึงใช่กระพริบตา2ครั้งหมายถึงไม่ใช่ นอกจากนี้กิจวัตรอีกอย่างของโบวี่คือการไปห้องกายภาพบำบัดครับ เขาจะถูกมัดติดกับกระดานนอนที่มีคนชักขึ้นให้ตัวตรงอย่างช้าๆและอยู่ในท่าทางนั้นราวครึ่งชั่วโมงก่อนจะพาถูกกลับห้องในเวลาเที่ยงหรือบางวันก็จะมีคนพาโบวี่ออกไปรับลมด้านนอก ดวงตาดูจะเป็นสิ่งเดียวที่เป็นสะพานเชื่อมโบวี่กับโลกภายนอก แต่วันหนึ่งเปลือกตาข้างขวาของเขาถูกเย็บให้ติดกันเพราะเปลือกตาข้างนั้นไม่อาจเคลื่อนไหวหรือกระพริบเพื่อปกป้องดวงตาได้อีกหากปล่อยไว้ก็อาจจะทำให้เยื่อกระจกตาเป็นแผลหรือฉีกขาดได้ เมื่ออัมพาตภาคการเคลื่อนไหวไปจากเขาสิ่งเดียวที่โบวี่ยังทำได้คือกระพริบตาเปลือกด้านซ้ายเพื่อสื่อสารกับคนอื่นเท่านั้น ระหว่างที่โบวี่อยู่โรงพยาบาลมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาเยี่ยมมากมายรวมทั้งมีจดหมายจากคนที่รู้จักและไม่รู้จักส่งมาให้กำลังใจเขา บางฉบับบอกเล่าเรื่องราวสุดตื่นเต้นขณะที่บางฉบับก็ถ่ายทอดเรื่องราวแสนธรรมดาในชีวิต แต่กลับทำให้โบวี่ชุ่มชื่นหัวใจในความงดงามของการมีชีวิตอยู่ต่อ ถึงอย่างนั้นโบวี่ก็แว่วข่าวว่ามีคนซุบซิบนินทาเขาว่าเป็นผักทำให้โบวี่เขียนจดหมายเดือนละ1ฉบับถึงหมู่คนเหล่านั้นเพื่อสื่อสารว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง ผมอยากจะพิสูจน์ว่าศักดาด้านสติปัญญาของผมยังอยู่ในสภาวะเหนือกว่าหัวเผือกหัวมัน ผมจึงต้องพึ่งตัวเอง เนื่องจากไม่อาจตอบจดหมายของแต่ละคนได้หมด โบวี่เลยคิดเขียนหนังสือขึ้นเพื่อบอกเล่าชีวิตประจำวัน ความคืบหน้าและความหวัง ในเมื่อร่างกายเคลื่อนไหวไม่ได้แต่เปลือกตายังเคลื่อนไหวได้ เขาจึงตัดสินใจเขียนหนังสือด้วยการกระพริบตาด้านซ้าย การเขียนหนังสือของโบวี่ใช้ตัวอักษรชุด ESA ที่เรียงตามลำดับความถี่ของตัวอักษรที่ใช้บ่อยในภาษาฝรั่งเศส ซึ่งหลังจากที่โบวี่ทำความคุ้นเคยกับชุดตัวอักษรแล้ว ประโยคแรกที่เขาบอกออกมาคือผมมีเกาลัดอยู่ในปาก ทำเอาคนรอบตัวโล่งอกเพราะหมายถึงสติปัญญาของโบวี่ยังสมบูรณ์และอารมณ์ขันของเขายังไม่หายไปไหนด้วย วิธีเขียนหนังสือของโบวี่นั้นเขาจะวางโครงเรื่องคิดคำและรูปประโยคไว้ในความคิดเสียก่อน เริ่มด้วยคำนั้นต่อด้วยคำนี้ โยกประโยคนั้นมาไว้ตรงนี้ ตัดประโยคนี้ไปเติมตรงนั้น จากนั้นก็จะมีคนท่องตัวชุด ESA ทีละตัว เมื่อโบวี่เลือกเปลือกตา คนท่องก็จะหยุดและเขียนตัวอักษรนั้นลงกระดาษ และเริ่มต้นใหม่สำหรับตัวอักษรต่อๆไป ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะได้คำสมบูรณ์หนึ่งคำในเวลาที่ค่อนข้างสั้นครับ โบวี่เคยเจอเพื่อนร่วมงานหลายคน บางคนประหม่า บางคนก็มีไหวพริบ แต่ละคนถอดรหัสได้ช้าเร็วไม่เท่ากัน อย่างที่เขาบอกไว้ในหนังสือว่า พวกที่ชอบเล่นปริศนาอักษรไขว้และต่ออักษรจะถอดได้ล่วงหน้า ผู้หญิงจะแกะสลักเก่งกว่าผู้ชาย บางคนฝึกคุยจนผมเชี่ยวชาญ พวกที่ผมกลัวคือพวกที่ระมัดระวังจนเกินไป สำหรับพวกยินดีทำงานละเอียด พวกนี้จะสื่อสารไม่ผิดพลาด ต่อให้คออยู่บนเขียงประหารก็จะไม่ยอมเดาความหมายล่วงหน้า แต่จะจดตัวอักษรทีละตัวอย่างตั้งใจจนจบประโยค พวกเขาไม่สะกดคำให้สมบูรณ์เอง กระบวนการที่ไปช้าๆนี้ค่อนข้างเหนื่อย แต่อย่างน้อยก็สามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ โบวี่ทำงานร่วมกับกล็อกมองดิบิล บรรณาธิการต้นฉบับอิสระของสำนักพิมพ์โบลแบร์เพื่อทำหนังสือของเขาให้ออกมาเป็นรูปเป็นร่าง มองดิบิลเล่าถึงช่วงเวลานั้นว่า เธอไม่เคยรู้จักเขามาก่อนจึงไม่รู้มาก่อนหน้าชายที่อยู่ตรงหน้าของเธอเป็นคนบุคลิกลักษณะนิสัยอย่างไร แต่มีคนมากมายที่ไปเยี่ยมเขาต่างร้องไห้ เพราะโบวี่เป็นคนคุยเก่ง มีเสน่ห์ฉลาด เป็นคนสนุกสนาน มีความคิดสร้างสรรค์ พวกนั้นเลยทนไม่ได้ที่จะเห็นเขาแบบนี้ เมื่อสำนักพิมพ์ถามฉันว่าสะดวกรับงานนี้ไหม ฉันก็ตอบตกลงทันที ฉันไม่ได้หวั่นอะไรเท่าไหร่ แต่ก็มีคิดบ้างว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาเล่าเรื่องราวที่ฉันไม่ชอบ แต่เมื่อเราเริ่มต้นฉันก็รู้ได้เลยว่าฉันรักงานสร้างสรรค์คำของเขา ช่วงแรกๆมองเดวิดถึงกับพูดว่าเป็นเรื่องยากมากๆเพราะเธออาจมองแต่ตัวอักษรโดยลืมมองตาโบวี่ และเมื่อมองอีกทีก็อาจพลาดว่าโบวี่กระพริบตาไปแล้วหรือยังเขาต้องลืมตาอยู่ตลอดและฉันก็ช่างเชื่องช้าเหลือเกินกว่าจะไปถึงตัวอักษรที่เขาจะกระพริบตาซึ่งมันอาจเป็นตัวอักษรที่ผิดก็ได้เขาคงเห็นว่าฉันตื่นตระหนกอยู่บ้างเพราะสิ่งแรกที่เขาบอกกับฉันคืออย่ากลัวไปเลยแม้จะควบคุมตัวเองได้ดีเพียงใดแต่ก็มีบางครั้งที่มองดิบิลหลุดร้องไห้ต่อหน้าโบวี่โดยเฉพาะตอนที่โบวี่กล่าวถึงลูกชายและลูกสาวสองคนของเขา เพราะเธอเองก็มีลูกสาวและเธอก็คิดว่าจะเป็นอย่างไรนะถ้าฉันอยู่ใกล้ลูกแค่เอื้อมแต่ไม่สามารถโอบกอดเธอได้ มองดิบิลเล่าน้ำตาของฉันพรั่งพรูออกมาจนต้องออกไปสงบสติอารมณ์ข้างนอก5นาทีพอฉันกลับเข้าไปเขาก็บอกกับฉันว่าเวลาร้องไห้คุณก็ดูสวยดีนะ โบวี่จะตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อคิดว่าจะเขียนอะไรจากนั้นช่วงบ่ายของทุกวันเขาและมองดิบิลก็จะทำงานร่วมกันราว3ชั่วโมง ต่อเนื่องเป็นเวลา2เดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ปี 1996 กระทั่งได้ต้นฉบับ130มาจากการกระพริบตาของโบวี่กว่า 200,000 ครั้งและร่วมตรวจแก้ไขอีก2สัปดาห์ในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน ในที่สุดโบวี่ก็ทำตามความตั้งใจของเขาได้สำเร็จ หนังสือของเขามีแปลเป็นฉบับภาษาไทยชื่อชุดประดาน้ำและผีเสื้อ คือบทพิสูจน์ชั้นเยี่ยมของการไม่ยอมก้มหัวให้โชคชะตาแม้ในช่วงเวลายากลำบากที่สุดของชีวิต คือความมหัศจรรย์ของตัวอักษรที่เรียงร้อยฉายความหวัง และจินตนาการอันงดงามที่โลดแล่นอย่างอิสระของโบวี่อย่างที่ความหนักหน่วงใดก็ถ่วงรั้งเขาไว้ไม่ได้ หนังสือของเขาสามารถทำยอดขายวันแรกได้ถึง 25,000 ฉบับ และ 146,000 ฉบับในสัปดาห์แรก แต่หลังจากวางจำหน่ายได้เพียง3วันโบวี่ที่เป็นอัมพาตอยู่นาน15เดือน ก็จากโลกนี้ไปเมื่อวันที่9มีนาคม 1997ราวกับว่าภารกิจของเขาในการส่งมอบความหวังให้กับมนุษย์ทุกคนได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้ว ชุดประดาน้ำลือลังน้อยลง และแล้วความคิดก็ล่อนเล่พเนจรไปเหมือนผีเสื้อ มีที่จะเยี่ยมชมมากมายโบยบินไปได้ทั้งในมิติสถานที่และเวลา ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของโบวี่ผู้ชายที่สู้ชีวิตและนี่คือบทพิสูจน์ชั้นเยี่ยมของการไม่ยอมก้มหัวให้โชคชะตาของเขาแม้ในช่วงเวลายากลำบากที่สุดของชีวิตนี่คือความมหัศจรรย์ของตัวอักษรที่เขาเรียงร้อยฉายความหวังและจินตนาการอันงดงามที่โลดแล่นอย่างอิสระของเขา อย่างที่ความหนักหน่วงใดก็ถ่วงรั้งเขาไว้ไม่ได้ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับฟังข้อคิดและแรงบันดาลใจในตอนต่อไปครับ ด้วยความหวังดีจาก The Inspire Channel สวัสดีครับ